1 2 3สวัสดีครับผมไมค์เมเนนะครับ แล้วเรากลับมากับรอบที่เท่าไหร่ 5 6 7 ไม่รู้ของการโยน iPhone ออกจากตึก 9 ชั้น ผมคิดว่าผมชอบ ของวันนี้มากที่สุด เราจะห่อ iPhone ในข้าวเหนียว เราจะดูกันว่าข้าวเหนียวสามารถปกป้อง iPhone จากการตก 9 ชั้นได้หรือเปล่า นี่นะครับ iPhone 6อุ้ยสวยงามมากเลย นั่นสิเฮ้ย
เอ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจ
จอข้างบนมันแตกไปแล้ว แต่มันยังเบิร์นได้ใช่ไหม มันยังเบิร์นได้อยู่ เห็นไหม โอเค ได้ จอแตกแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใส่ในข้าวเหนียวแล้วดูว่าตอนที่เราโยนมัน โอเคใช่ไหม ตอนนี้เราจะเอาข้าวเหนียว โยนจากตึกง่ายๆเลย ถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้ กดไลค์กดติดตามที่ช่อง YouTube My Mate Nate และเราจะแจก iPhone นะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะชนะ iPhone คุณต้องทำตามกติกาก็คือกดไลค์ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน my mate nate และเขียนคอมเมนต์จากแอปว่าทำไมคุณถึงอยากได้ iPhone และเราจะเลือกคนที่มีคอมเมนต์ที่ดีที่สุด โอเค เดี๋ยว มาข้าวเหนียว 20 ถุง และเราต้องเอามาปั่นทั้งหมดเลย
ข้าวเหนียวนี่มีภาษาอังกฤษไหมชาวบ้าน
Sticky rice ทุกคนรู้อยู่แล้วไง
Sticky rice อ๋อก็สอนไงแบบเผื่อบางคนยังไม่รู้ไง
ผมคิดว่าคนไทยทุกคนรู้มันชื่อ sticky rice
เผื่อแบบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้เราซื้อข้าวเหนียวเยอะเกินไป
งั้นก็
เฮ้ย
ลดลง
อ่า
คือเยอะเกินไปก็กินสิตั้ง
เออ
นี่แหละหกอ่านข้างล่าง โอเค iPhone มันพอแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่ข้างบน เนี่ยพอไหม เนี่ยมีข้าวเหนียวและมีมือเหนียวคือมัน
เนี่ยเรากินส้มตำต่อไหม
โอเค จะปิดแล้ว เอาอีกเอาอีกเอาทั้งหมดเลยตั้ง
แล้วข้าวเหนียวมันเหนียวไหมแบบข้าวที่มันยังไม่เหนียวมันเหนียว
มันจะเรียกข้าวเหนียวถ้ามันไม่เหนียวไหม
ถ้าเกิดว่าข้าวเจ้ามันก็เหนียวได้
โอเค ตอนนี้ตั้งจะสอนเราวิธีที่จะกินข้าวเหนียวให้ถูกต้องครับ
อ่าอ่า
ก็คือแกะออกจากถุง อันนี้เราทิ้งแล้วเรากินอันนี้ เพราะเอ๊ะ ผมกลัวว่ามันจะแตกถ้าเราโยน ฉะนั้นเราจะห่อทั้งหมดในถุงนะ ใส่ในถุงนี้แหละ โอเค
เอาพลาสติกออก
ปิดแบบนี้
เก็บขยะขยะเก็บขยะ นี่คือเน็ตวิทยาในการนวดแป้งนะ เรากำลังทำ นี่เป็นขนมสูตรใหม่อ่ะเป็นไส้ไอโฟนนะฮะก็ หลังจากนี้เราจะไปอบหรือเปล่า มันไม่อบเราจะโยน
พร้อมไหม โอเค หนึ่ง สองสาม โอ้ เฮ้ยมาดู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  โอ้ คือ มาใกล้ๆเลย จอมันแตกแบบทั้งหมดเลยแล้วข้างหลังมีอะไรไหม ข้างหลังไม่มีรอยอะไรเลยนี่คือข้าวเหนียว แค่นั้นแต่ข้างหน้าโอ้ยมันแตกแต่คำถามคือว่าเราจะเปิดได้ไหมมันแค่จอแตกหรือทางเครื่องพังไหมแค่หนึ่งสอง โอ้ ไม่ได้นี่คือแบบจอแตกเต็มที่แต่ผมคิดว่านะมันยังไม่พังเลยเราอาจจะไปซ่อมได้แต่จอนี่แหละมันหายไปแล้วทำอะไรไม่ได้แต่ก็ถือว่ามันเท่เดี๋ยวดูภาพ slow mo ได้ไหม โอเค รีบร้อยแล้วนะครับ ถ้าว่าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและถ้าว่าคุณอยากจะชนะ iPhone ที่ใหม่ไม่ใช่มันจอแตกก็อย่าลืมกดไลค์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและเขียนคอมเมนต์ว่าทำไมคุณถึงอยากจะได้ iPhone แล้วเราจะเลือกผู้ชนะน่าจะอาทิตย์หน้าเราจะประกาศในแอปพลิเคชันเลยนะ เรามีคลิปวันนี้และคลิปพรุ่งนี้ฉันทางว่าคุณมีโอกาสที่จะชนะ2ครั้ง ก็ ลองดูนะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากครับเจอกันพรุ่งนี้กับคลิปใหม่สวัสดีครับ โอเคเรามาถึงบ้านแล้วหลังจากที่เราโยนออกจากตึกแล้วเรากำลังจะคิดว่าทำอะไรดีกับ iPhone แต่เราสังเกตเห็นว่าดูสิกด3ครั้ง
Voiceover on. Passcode field. 0 of 6 values entered.
นี่แหละคือซีรีส์ยังใช้ได้อยู่ลำโพงมันยังไม่พังถ้าเราใส่หูฟังมันยังได้ยินซีรีส์อยู่คือผมคิดว่าสิ่งเดียวที่พัง คือจอ ผมคิดว่าเราสามารถเอาไปซ่อมได้เลยนะ คือถือว่าข้าวเหนียวปกป้อง iPhone ได้มันแค่จอที่แตกก็ว่า50-50ว่ามันพังหรือไม่พังเดี๋ยว มันจะอัปเดตไปเรื่อยๆโอเคสวัสดีครับ